สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแหม่มก็พอดีจะต้องส่งต้นไม้นะคะ ไปให้เพื่อนนะคะ ก็เลยจะทำคลิปมาฝากด้วยนะคะ ว่าแพ็คยังไงนะคะ ไม่ให้ต้นไม้ของเรามันช้ำนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ตัดกระดาษแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ทำเป็นฐานก่อนนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะจำลองแบบนี้นะคะ แล้วต้นไม้เนี่ย ไม่ควรรดน้ำก่อนวันส่งนะคะ เดี๋ยวเขาจะทำให้แฉะและมีน้ำหนักมากเกินไปนะคะ ก็ ใช้โฟม แผ่นโฟมอย่างเงี้ยค่ะ รองไว้ในกล่องด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่แบบนี้ไปใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บก็จะใส่ต้นไม้ไปแบบนี้นะคะ แล้วไอ้ขนาดกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยค่ะ ต้องเท่ากับกล่องใหญ่ด้วยนะคะ เขาก็จะไม่ ขยับเสร็จปุ๊บนี่ค่ะ ใช้ตัวนี้นะ มาห่ออีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ ห่อเข้าไปแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ไปในกล่องนะคะ เดี๋ยวแหม่มจะค่อยๆทำให้ดูนะคะ โอเค ใส่อันนี้ลงไปก่อน กันไม่ให้น้ำมันหกนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ นี่ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะ พอดีกับกล่องนะคะ ต้นไม้เราจะได้ไม่ขยับไปขยับมานะคะ ส่วนไอตัวห่อตัวนี้นะคะ ก็ใช้ ขวดหรือใช้อะไรก็ได้ค่ะ ม้วนแบบนี้นะคะ เขาจะได้งอง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ต้นไม้ของเราก็จะไม่โยกไปโยกมานะคะ นี่ โอเค เสร็จปุ๊บเราก็ใส่ ต้นไม้ของเราลงไปเลยนะคะ นี่ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เก็บม้วนกิ่ง เก็บม้วนกิ่งเขาหน่อยนะคะ โอเค แบบนี้นะคะ แล้ว กล่องใหญ่เนี่ยต้องเจาะรูด้วยนะคะ เพื่อที่ให้อากาศระบายนะคะ เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ <laughs> เสียงลูกสาว เราก็ทำการแพ็คแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่ง นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ติดสติกเกอร์ด้วยนะคะว่าห้ามกลับห้ามตะแคงนะคะ ให้วางตรงๆแบบนี้ค่ะ แค่นี้ต้นไม้เราก็จะไม่ช้ำแล้วก็ไม่เอียงไม่อะไรแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม นี่แหละ วิธีแพ็คนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแหม่มจะทำ วิธีแพ็คต้นกล้าเล็กๆนะคะ เผื่อมีประโยชน์นะคะ รอติดตามนะคะ
โอ้โห เจ้าเมียงหนูอย่าเล่นโหดสิลูก ไหนเล่นสิทำไง ทำเสียงไหม <laughs> เล่นเสียงอะไรอะลูก ทำอย่างนั้นแล้วเสียงมันดังเหรอคะ ไหนทำให้แม่ดูสิ <laughs> ไหนทำให้แม่ดูสิ ว้าว้า ว้าว้าไหนทำใหม่สิ ทำเสียงดังไหม โอ้โห ว้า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 ไหนทำสิ <laughs> เสียงดังไหม เสียงดังไหม ไอ้ข้างนั้นทำไม่ได้ ข้างนั้นไม่เป็นเสียง ทำข้างนี้สิ ทำข้างนี้ ว้าว้ากันสิ <laughs> เออ เสียงดังจังเลย เมียงจอมตน เอาพอย่างลูก <laughs>